สวัสดีครับ แฟนๆเอนดูโรนะ นักแข่งนะฮะ นี่คือลายออกตัวออกตัวมาแล้วจะเจอนะฮะ ยางรถไถนะฮะ เมตรห้าสิบเมตรหกสิบฮะ กำลังดำเนินการติดตั้งให้นะฮะ ออกตัวมาก็คือจะเจอนะฮะยี่สิบเมตรได้นะฮะดูฮะ นี่เบลโปครับเบลโปยางนี่สูงประมาณกี่เซนครับความสูงจากพื้น
ฟุตหนึ่ง
ฟุตหนึ่งฮะฟุตกว่านะฮะ
ไม่โหดมาก
ไม่โหดมากฮะ
พอสนุกครับ
ครับช่างแดงเป็นไงครับมันเจาะเข้าหรือไม่ยังไงครับมันจืดจืดจืดมันเหนียวฮะยางยาง
เหนียว
นี่ยางไทยยางญี่ปุ่นครับเนี่ย
อย่างญี่ปุ่น
ยางญี่ปุ่นโอ้โหรถไถจากญี่ปุ่นนี่ Pirelli ครับใครอยากจะ เอาไปใส่รถวิบากครับ Pirelli ฮะ เบอร์ทับด้วยหายาก ใหญ่หน่อยฮะ เราเอาตัวกว้างนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายมุมให้ดู นะฮะลาย ลายก็จะกว้างอย่างนี้ฮะกว้างถามว่ากว้างไหมกว้างมากครับมาทีนึงยี่สิบคันคุณก็ ออกตัวกันให้ได้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปถ่าย ที่ออกตัวตั้งแต่แรกเลยให้ดูนะฮะว่าออกตัวแล้วจะเจออะไรทั้งสนามนะเดี๋ยวผมเดินให้ดูเลย มาต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นโพเดียมรับรางวัลนะฮะหนึ่งสองสาม ห้าอันดับครับที่จะได้ขึ้นนะฮะแต่หนึ่งสองสามนั้นจะได้เปิดแชมเปญ รับแชมป์นะฮะ ดูกันอีกทีนะฮะ สูงเมตรยี่สิบได้มั้งฮะอันดับหนึ่ง แล้วก็จะมีฉากหลังโค้งเหล็กมาติดตั้งแล้วฮะอิงเจ็ตมาแล้วนะฮะฉากหลังมาแล้วเดี๋ยวติดตั้งนะฮะ สมเกียรติแน่นอนครับสมเกียรติรับแชมป์แน่นอน ออกตัวจากนี้นะฮะเลอมังสตาร์ทออกมา ก็จะมานี่ฮะทางตรง ทางตรงกว้างมาเลยนะฮะ แล้วก็ไปวนยางเส้นนี้นะฮะเห็นไหมฮะวนยาง ยางเส้นนี้วนซ้ายนะฮะ วนซ้ายมา จากที่ไอ้ตรงนั้นมานะฮะมาผ่านละท้ายฟอร์ดนะฮะออกตัวมาเรือมาสตาร์ทนะฮะปิดแล้วก็ออกมา มาเจอยางเส้นนี้ก็วนนะฮะวนซ้ายนะฮะวนซ้ายมาคุณก็จะมาเจอยางรถไถ นี่นะฮะสิบกว่าเส้นนี่แหละ นับที่กี่เส้นนะฮะยี่สิบเมตรได้นะฮะ กว้างนะครับกว้างคือลายมันกว้างนะฮะคือเราไม่ได้แบบปล่อยคันสองคันสี่คันห้าคันไม่ใช่ฮะปล่อยถึงยี่สิบหรือสามสิบคันนะฮะ เราพร้อมรับกับจำนวนรถที่เยอะนักแข่งที่เยอะนะฮะ นะฮะยางดูเอานะฮะ เล็กไปเลย คนนี้ตัวเล็กไปเลย พื้นดินก็พื้นแท็กอะฮะก็จะเป็นดินปนทรายฮะไม่มีลูกรังไม่มีหินนะฮะ ขี่ง่ายฮะ เดี๋ยวไปดู อุปสรรคที่สองนะครับ มาอุปสรรคที่สองฮะอุปสรรคที่หนึ่งคือยางรถไถนะฮะต้องข้ามกันมา อุปสรรคที่สองฮะใบพัดนะฮะใบพัดนี่ก็กว้างประมาณแปดเมตรนะครับ จะมีช่องนะฮะหนึ่งสองสามฮะเลือกเอาฮะ เลือกกันเอง กว้างนะครับกว้างมาก อุปสรรคที่สองนะฮะ อุปสรรคที่สามนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็กลัวจะยากเกินไปแล้วก็ง่ายเกินไปนะฮะ ก็ประมาณแปดเมตรเหมือนกันนะฮะจะมีเนินดินส่งแล้วก็ขึ้นยางอีกทีนะฮะ คือจะไม่ให้ยากจนเกินไปนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดู อุปสรรคที่สี่มาครับอุปสรรคที่สี่ฮะก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ฮะ นี่ก็สูงสิบสองนิ้วนะฮะ จะมียางรับแรงกระแทก มีขอนไม้ให้ติดอกนะฮะแต่ก็เก็บลวดนะฮะ สังเกตการเก็บลวดนะฮะ จะเป็นแบบนี้ คือจะไม่ให้ลวดขาดนะฮะก็ใช้ โครงรถ แข้งรถ โดนไม้ไปนะฮะเลยไปก็จะเป็นยาง นะฮะ แปดเมตรนะครับเดี๋ยวไปดูอุปสรรค ต่อไปครับ มาครับอุปสรรคที่ห้านะครับจะเป็นยาง ยางรถไถฮะ จะมีดิน ใส่ไว้หนึ่งสองสามสี่ ห้านี่ไม่มีดินนะฮะ ต้องระวังให้ดี อุปสรรคต่อไปครับ เป็น เนินดินบวกยางรถไถครับสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดเส้นนะครับ กว้างหน่อย ตรงนี้ขึ้นได้สี่ห้าคันฮะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอุปสรรคต่อไปให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวลองเดินขึ้นดู ก็ไม่ให้ยากเกินไปนะฮะ นี่นะฮะ ดูกัน ก็ต้องใช้ฝีมือหน่อยฮะทักษะ นะฮะ สนามก็พื้นที่ ก็ประมาณสามสิบไร่ได้นะฮะ ไปดูอุปสรรคต่อไปกันดีกว่าครับ มาถึงอุปสรรคต่อไปนะครับก็คือนี่ โดดข้าม ท่อนะฮะ ขึ้นเนินสูงหน่อยนะฮะประมาณ ท่อนี้เมตรหกสิบนะครับคุณข้ามมานะฮะทำนี่ฮะ ไม่ยากครับ บรรยากาศดีๆลมเย็นสบายๆนะฮะเดี๋ยวไปดูอุปสรรคต่อไปนะฮะ ข้ามท่อเสร็จก็เลี้ยวขวานะฮะเข้าระนาด นี่ครับอุปสรรคต่อไปนี่คือระนาดดินทรายนะฮะ แต่แน่นแข็งนะครับ เป็นดินทรายแน่นแข็ง แปด ลูกหรือเก้าลูกเนี่ยครับผมจำไม่ได้ละ กว้างยี่สิบเมตรนะครับ ไปยันนู่นนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู นั่นแหละฮะมีหลักปักแดงๆมีริบบิ้นตลอดนะฮะริบบิ้นวันงานจะมา ดึงให้อีกทีนะฮะเดี๋ยวไปดูอุปสรรคต่อไปครับ จากระนาดนะครับ ซ้ายมือวนขวามานะครับ ก็จะมา ปุ๊บนี่ครับมาเจอนี่ก็มุดแล้วมันนี่ฮะเจอท่อนะฮะต้องมุดนะฮะ นักแข่งต้องมุดนะฮะจะมากี่คันกี่คันใครมาก่อนมี arrow บอกนะฮะ มี arrow บอกชัดเจนครับว่าต้องเข้ามุดท่อนะฮะ มุดลองมุดดูนะฮะเดี๋ยวผมเดินนะก้มหน่อยๆฮะ มันท่อตัวเนี้ยร้อยหกสิบนะฮะ ประมาณอยู่สามเมตรนิดๆนะครับ พอออกมานะครับ เดี๋ยวขวา ยางเป็นยางสิบล้อนะครับแน่นนะครับจะมีน้ำลึกประมาณหนึ่งคืบนะฮะล้มยังไงคุณก็จะรถคุณจะไม่จมน้ำครับ แต่ก็จะมีบ่อยางนี้ฮะ แล้วก็จะไปทางตรงนู่นฮะแล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะฮะเดี๋ยวไปพาไปดูอุปสรรคต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางตรงสไลด์กว้างๆยาวๆนะฮะมีจุดให้พักนะฮะไม่ใช่ว่าจะมีแต่อุปสรรคแล้วเหนื่อยยังไม่ได้พักนะฮะ จะมีจุดให้ท่านทอล์กเดินความไว ใช้ความสามารถของรถนั้น อย่างเต็มที่นะฮะ เดี๋ยวไปดูอุปสรรคต่อไปนะครับ อุปสรรคต่อไปนะครับเรา มาจากหลุมน้ำแล้วนะฮะทอล์กมาเรือประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เราก็จะมาลงบ่อ เล็กน้อยนะฮะบ่อยางและขึ้นเนินครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะฮะ เนี่ยฮะสนุกหนุกนะฮะ บ่อใหญ่นะฮะกว้างแปดเมตรเหมือนกันนะฮะ ลงบ่อ บ่อทรายบ่อน้ำบ่อยานฮะก็จะมาเจอขอนฮะ ขอนขอนลอยฮะ เนี่ยกว้างๆฮะไม่แคบหรอกครับ เดี๋ยวทีมงานสตาฟเบอร์ศูนย์ก็จะขี่ให้ดูนะฮะ นี่นะฮะเห็นเนินนี้ นี่เนินสองโชเนินโชคสองชั้นนะฮะเนินนี้เนินโชคสองชั้นรถโดดได้นะฮะโดดกัน สูงเลยทีเดียว เชื่อมือผมดิผมเป็นนักแข่งแง่ แล้วมาชั้นไม้นะฮะชั้นขอนไม้เมื่อกี้มีขอนลอยขอนขวาง นี่ขอนขอน ตามยาวนะครับกว้างขึ้นกว่าเก่าแล้วนักแข่งบอกว่าเออต้องการกว้างกว่าเก่า แล้วก็มาตรงนี้นี่ นี่นะฮะโดดข้ามมาต้องใช้ความเร็วหน่อยนะฮะถ้าช้ามากจะติดอกนะฮะ ต้องใช้ความไวหน่อยๆไวมากก็ไม่ได้นะฮะน่าจะปัก แต่ถ้าไวไปเลยก็ได้ครับโดดลงกับพื้นนะฮะตรงนี้ บึบ องค์เมืองการโดดมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีโชคสามชั้นนะฮะตรงนี้โชคสามชั้นเนิน โชคสามชั้น ของบ้านไร่ท้ายเขื่อน นี่ฮะโดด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 ได้นะฮะโดดได้โดดได้โดดได้ เปิดคันเร่งดีๆดึงรถดีๆนะฮะโดดได้ไม่เหลือครับเพราะครั้งที่แล้วรอยยังมีเห็นไหมฮะ ก็คือครั้งที่แล้วใช้แข่งกัน นี่ก็เราก็มาโชคสองชั้นต่อนะฮะ โชคสองชั้น โดดได้ครับโดดได้สนามครั้งที่แล้วก็โดดกันสนุกเลยตอนแรกก็ เป็นกังวลกันว่ายากหรือยังไงก็โดดได้ เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายเจออุปสรรคนะฮะ อุปสรรคยางฮะ มัดแน่นหนาครับลวดเส้นใหญ่นะฮะ น็อตอยู่ข้างใน เห็นแค่อย่างนี้นะครับโอ้โหเหยียบกันลองกันแล้วเทสกันแล้วครับผ่านครับ ทนแรงชนแรงอะไรจะเป็นอย่างดีครับ เบียบกุลิศเห็นไหมครับ <laughs> ก่อนเข้า finish ครับก่อนเข้า finish เส้นชัย จะมียางฮะ นี่ก็ยาวประมาณสิบเมตรได้นะฮะกว้างขึ้นนะฮะปกติอยู่แค่นี้ แต่เราทำยาวขึ้นมาอีกนะฮะ แล้วก็จะมาโชคสองชั้นสามชั้นนี่ครับตรงนี้เป็น finish ครับ finish เข้าเส้นชัยนะฮะนี่เดี๋ยวป้ายเอามาติดตั้งนะฮะ เราทำรอไว้หมดแล้วนะฮะเหลือได้ เอาป้าย finish มาติดตั้ง นี่คือ finish นะครับ กว้างก็ประมาณเอ่อ แปดเมตรได้นะฮะ โชคสามชั้นนะฮะโดดได้โดดได้ครับโดดกันมีรอยล้อโดดเดี๋ยวซูมให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะรอยโดดกันตั้งแต่สนามครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายนะครับวันนี้มาทำงานทำสนามมาสามคน เอาเนี่ยเบอร์ศูนย์นี่จะจะลองเปล่าครับเบอร์ศูนย์นี่จะลองขี่ test ให้เขาดูสักหน่อยไหมครับ ไม่แล้วเมื่อกี้ลองแล้วเป็นไงครับ ง่าย
ง่ายเกินไป
ไม่ เราเราจะเน้นว่าไม่ยาก จนเกินไปและไม่ง่ายจนเกินไปแต่ขับสนุกข้ามได้ ใช่เราถนอมทั้งรถทั้งคนนะฮะ อ่าคนมีทักษะก็จะข้ามง่ายแต่คนทักษะไม่ค่อยมีก็คือจะพอข้ามได้ จะมี staff คอยช่วยนะฮะอ่านักแข่งไม่ต้องไม่ต้องเข้ามานะฮะหรือว่าพี่เลี้ยงไม่ต้องเข้ามา เราจะมี staff จุดละสองคนฮะคนตีธงเหลืองก็ธงเหลือง staff เราจะมีตะกาวแล้วช่วยนะฮะอย่าจับรถอย่าแตะรถนะครับ ดี เอ็น เอฟ ทันทีนะฮะ ดี เอ็น เอฟ นะครับอืมครับพูดชัด ไม่ชัด
ฟาว
ฟาวนะครับตัดเลยไม่มีตัดคะแนนไม่มีตัดรอบนะฮะ
ภาษาไทยง่ายๆฟาว
ครับฟาวตัดออกเลย ก็คือพื้นที่ในใจกลางที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย มี wristband เท่านั้นนะ wristband wristband ถึงจะเข้าได้นะครับคนไม่มี wristband ต้องข้างนอกนะครับมีริบบิ้นชัดเจนนะฮะขอความร่วมมือด้วยนะฮะเพื่อภาพที่ออกมาแบบสวยงามนะฮะเพราะว่าเราจ้างตากล้องมาหลายท่าน นะครับแล้วเราถ่ายทำลง YouTube แล้วก็มีบริษัทใหญ่ๆที่ว่ามาถ่ายทำวิดีโอด้วยนะฮะ อย่างไรก็ฝากด้วยนะครับวันที่ห้าวันที่หกธันวา เอ่อธันวาหกสามนะฮะ บาลัยท้ายเขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
มีงานมีดนตรี
อ่า
ใครอยากกางเต็นท์นอนมีวิวสวยๆมีปลาแพปลานู่นครับ
อ่าเดี๋ยวผม
ใครอยากเผาปลามามีแพ
เดี๋ยวผมซูมให้ครับนี่ก็มีปลานะครับเขาส่งซิกมาแล้วว่ามีปลาเดี๋ยวเราไปเดินดูปลากัน
อ่า อ่า แล้วซื้อปลามาเผากันได้ครับเนี่ยกางตรงกางเต็นท์นอนกัน
อืม นักแข่งกลางเต็นท์ฟรีเลยนะฮะ
อ่าฟรีเลย
อ่าห้องนงห้องน้ำฟรีนะฮะสำหรับนักแข่งนะฮะฟรีเลย
ครับนักแข่งฟรีเลยครับ
ครับครับเกมรถเกมเต็นท์มานะฮะ ครับนี่ใบพัดนะฮะใบพัดพวกเรา พัดใหญ่มาก <laughs> มีอะไรฝากถึงแฟนๆครับ ห้าหกธันวาเบล
เจอกันห้าหกเตรียมร่างกายและรถคุณให้พร้อม
ครับทีนี้ของแข่งครับสุพรรณบุรีครับ ยินดีต้อนรับครับนักแข่งทุกคน เจอกันครับห้าหกธันวาครับ ทีมงานเด็กวัดด่านเอนดูโรสุพรรณบุรีครับ